เออพี่เอช่วงนี้พี่เอรู้สึกอยากตรวจมะเร็งเต้านมบ้างไหมอ่ะ
อยากสินะ
อืม
ก็เมื่อวานพี่ก็เลยไปตรวจที่โรงพยาบาลราชธานีมา หุยที่นี่เนี่ยพี่ประทับใจมากจริงๆเลยนะเขาบริการดีดี เออว่าแต่นัดมีอะไรเหรอ
อ๋อ ไม่มีอะไรพี่คือช่วงนี้นะนอนไม่ค่อยหลับอ่ะแล้วก็ฝันแปลกๆด้วย อืมตื่นกลางดึกก็บ่อย ช่วงเนี้ยคิดมากแล้วก็เหนื่อยเป็นพิเศษเลยพี่คืองานมันเข้ามาเยอะอ่ะ อืม
ไม่ใช่แค่นอนไม่หลับอย่างเดียวนะคะ เสียงกรนนี่ทะลุออกห้องมาเลยค่ะ
โอ้ว่าพี่เหนื่อยอ่ะ
เออพี่เอคะแล้วพี่ลินกับน้องโนวานี่ไปไหนเหรอคะพอดีหนูจะคืนของที่หนูยืมพี่ลินไว้อะค่ะ
อ๋อพี่กับโนว่าเขาออกไปข้างนอกอะจ้ะแอมโกะคิดว่าน่าจะอีกนานเลยแหละกว่าจะกลับมา
อืม โอเคค่ะ
โอ้ยแล้วทำยังไงดีเนี่ย
นี่พี่นัทลองไปตรวจ sleeptest ที่ราชธานีไหมแล้วก็ไปตรวจสุขภาพจิตต่อที่คลินิกจิตเวชของทางโรงพยาบาลเลยหนูว่ามันน่าจะส่งผลซึ่งกันและกันนะพี่
ไม่คิดว่าแอมโกะจะรู้เรื่องนี้ด้วยนะเนี่ย
โหพี่นัท นี่ใครคะ แอมโกะนะคะเรื่องสุขภาพนี่หนูรู้อยู่แล้วค่ะ
โอ้เอ๊ะแต่พี่ว่าเรื่องนี้มันไม่มีความจำเป็นต้องรู้เลยนะ
แหมความรู้รอบตัวไงคะพี่นัทอืม
นัทพี่ว่าที่แอมโกะพูดก็ถูกนะเพราะว่าถ้านัทเหนื่อยเครียดไม่มีความสุขเนี่ยมันก็จะส่งผลต่อการนอนของนัทแล้วก็จะทำให้ร่างกายของนัทเนี่ยมันไม่แข็งแรงด้วยแล้วอีกอย่างหนึ่งนะถ้าเกิดว่านัทอะนอนไม่หลับเป็นเดือนเนี่ย ยิ่งส่งผลใหญ่เลยมันอาจจะเกิดโรคแทรกซ้อนขณะนัทหลับได้
อืม
เออจริงๆนะต้องรีบไปตรวจนะอืม
ได้ครับพี่เออาทิตย์นี้นัดว่างพอดีเดี๋ยวนัดรีบไปตรวจเลย
อาจจะเป็นเรื้อรังมาจากการใช้ชีวิตก่อนหน้านี้ของพี่นัทก็ได้ เพราะพี่นัทเพิ่งจะมาปรับการนอนการทำงานไม่นานมานี้เองนี่
อืม
พี่ว่าน่าจะใช่แหละ
แต่ก็ดีแล้วนะที่นัทอะปรับตัวได้ อีกอย่างหนึ่งเรื่องงานน่ะนัทไม่ต้องไปฝืนมากหรอกนัทอะเก่งอยู่แล้วพี่เป็นกำลังใจให้นะจ๊ะสู้ๆนะ
เป็นกำลังใจให้พี่นัทเหมือนกันนะคะ
Healthy Home เพราะสุขภาพดีๆ เริ่มต้นจากที่บ้าน